สวัสดีครับวันนี้จะพามาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดอยู่บ้านไร่ครูปราณีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าเห็ดที่เฮาลงเชือกเองปลูกเองนะครับ มาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง จากต้นยางนา เก็บแล้วครับผม เห็ดนี่มันพลอยครับก็ต้องไปจิ้มคืออัน เห็ดปัวครับ อันนี้ครับพี่น้องเอ้ย แดงจึงๆเลยครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆครับนี่ ดอกใหญ่ๆเลยนี่ครับ เก็บง่ายครับเห็ดพวกนี้ ก็จะจับค่อยๆกัน อันนี้แหละครับ เป็นกองๆเลย ฝนตกต่อเนื่องมันก็สิ ดอกก็สิแข็งแรงกว่านี้นะครับ นี่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับนี่ดอกแดงๆครับ นี่แดงเป็นหมูเลยครับนี่ เป็นหมูเลย มันจะไปตามหากของต้นยางนาครับ มันเกิดอยู่นี่เพราะตัวเห็ดพวกนี้มันอาศัยความ ความชุ่มชื้นของดินครับ ความชุ่มชื้นของดินถ้าดินมีความชุ่มชื้นมันก็ จะออกดีครับ อ่ามันจะคนละอย่างกับเห็ดละโงก เห็ดละโงกเนี่ยมันสิ ออก นี่ครับนี่ เห็ดละโงกจะออกหน้าหากต้นใหม่นะครับ ต่อครับพี่น้องต่อครับ ครับ ทำเลยครับ อ่าต่อเอา แล้วนี่เห็ดพอออกเต็มเลยนะครับ เห็ดพอออก เอาไป เสือกไว้หน่อยครับ ครับพี่น้องครับพี่ เก็บอยู่สวนเจ้าของครับผม มันมีใครมาแย่ง เอาเห็ดปลามาปลูกไว้ ให้เจ้าของนี่แหละ ครับ นี่ครับเบิ้ง เกิดอยู่ข้างทางอยากจะเหยียบด้วยครับ ครับ นี่นี่กำลังกำลังเกิดกำลังสิเกิดครับ บอเพิ่นดอกครับปล่อยเพิ่นไว้ เฮ้ยเท่าๆก็เอาไว้ครับ บังเลยนะ โอ้ยนี่ครับเกือบเหยียบ โอ้ย เอาทั้งพี่ครับผม หญ้าเราตัดได้ครับเอาไปคุ้มความชุ่มชื้น เก็บเงียบๆครับเก็บเงียบๆนี่สิแกงเห็ดใส่หน่อไม้ มาต้มหน่อไม้ไว้แล้ว ตาบ่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยเห็นเห็ด ไม่ค่อยเห็น นะครับ มันจะอยู่ในความชุ่มชื้นนี่สิล่ะครับเห็ดพวกนี้ ดิน สมมันก็สิเกิด ออกมาข้างทางก็มี ดอกงามดอกซ้ำนี่กำลังแกงแสบเนี่ย นะครับ นี่แนมบ่เห็นครับ มันโมเมนเซียนเก็บเห็ดกันปานาน ตัวนี้มันเถาแล้วครับ มันเถากะทำนี่กะแกงแสบเพื่อเขาเอาเอาเบิดครับเอาเบิด <laughs> นี่ว่าข้างนี้ มีไปทั้งพุ่นครับ